สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราได้มาพบกันในสัปดาห์ที่ 2 หรือ EP ที่ 2 นะคะ ในวิชาการงานอาชีพของคุณครูธนพร เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของใช้ส่วนตัวมีอะไรบ้าง และความหมายของคำว่าของใช้ส่วนตัวนั้นคืออะไร มาสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาของใช้ของเรานั่นเอง จะใช้ยังไง จะทำยังไง จะรักษายังไง ให้อยู่ได้นาน เรามาเริ่มจากแปรงสีฟันเป็นชนิดที่1นะคะ แปรงสีฟันนั้นเป็นแปรงสีฟันที่เราจะต้องใช้แค่คนคนเดียวนะคะ ไม่สามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราใช้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องล้างแปรงทุกครั้ง ล้างให้สะอาดเลยค่ะนะคะ ล้างหลายๆน้ำ ล้างจนกว่า แล้วใช้มือเกลี่ย นะคะ เกลี่ยแปรงขนแปรงนะคะ และเมื่อล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ควรเก็บในที่ที่ มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ไม่อับชื้น เพราะถ้าอับชื้นแล้วเนี่ย มันจะยิ่งเพาะเชื้อพวกเชื้อโรคได้ง่ายค่ะ เชื้อโรคจะเกิดได้ง่ายค่ะ ต่อมานะคะ เป็นชนิดที่2 คือผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวเมื่อเราใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะเปียกชื้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะผึ่งแดดนะคะ ผึ่งให้โดนแดด เพื่อจะได้ไม่เกิดเชื้อรานะคะ ผ้าขนหนูหรือผ้าเช็ดตัวนั้นจะได้ไม่เกิดเชื้อรานะคะ ต่อไปนะคะ เป็นชนิดที่3 ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดหน้า นะคะ เสื้อผ้าและถุงเท้า สิ่งของพวกนี้เมื่อใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะต้องนำออกมาซักและตากให้โดนแดดนะคะ ให้โดนแดดจัดๆเลยค่ะนะคะ แดดนั้นจะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้บางส่วน นะคะ ต่อไปนะคะ ชนิดต่อไปคือรองเท้า รองเท้านั้นคุณครูจะขอแบ่งออกเป็น3ชนิดนะคะ 1 คือรองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบนั้นทำความสะอาดโดยการซักน้ำ นะคะ น้ำนี้ก็จะต้องเป็นน้ำที่ผสมผงซักฟอกนะคะ และเอารองเท้านั้นแช่ลงไปในน้ำ ทิ้งเอาไว้สักประมาณ 15 นาที แล้วค่อยเอาแปรงมาขัดล้าง นะคะ ขัดเอาความสกปรกออกไป ชนิดต่อไปนะคะก็คือหวี หวีนั้นนะคะ เป็นของใช้ส่วนตัว ซึ่งเราไม่สามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้นะคะ เพราะอาจจะติดเหาติดเชื้อรากันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้เรียบร้อยแล้วหวีนะคะ เราควรล้างสัปดาห์หนึ่งอาจจะล้างสัก 1-2 ครั้งนะคะ ล้างด้วยน้ำสะอาดเนี่ยค่ะ แล้วก็ใช้แปรงอ่อนๆปัดสิ่งสกปรกออกจากหวีเท่านั้นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเครื่องนอนนะคะ เครื่องนอนนี้จะรวมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหมอน เป็นผ้าปูที่นอน เป็นหมอนข้าง เป็นผ้าห่ม หรือแม้กระทั่งเป็น มุ้งนะคะ ผ้าปูที่นอน ปลอกหมอนนะคะ นักเรียนควรที่จะ ซัก นะคะ ทุกเดือนนะคะ อย่างน้อยๆเดือนละ1ครั้งนะคะ ส่วนหมอน ผ้าห่มนะคะ ที่นอน นักเรียนสามารถนำออกตากแดดได้ นะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรค นะคะ ต่อไปชนิดสุดท้ายคือแก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำนั้นเมื่อเราใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราควรล้างเลยค่ะ ไม่ควรหมักหมมเอาไว้ว่าใช้2ครั้ง3ครั้งแล้วค่อยล้างไม่ได้นะคะ ต้องล้างทุกครั้งหลังจากใช้งานแล้ว แล้วก็คว่ำผึ่งเอาไว้ให้มันแห้งนะคะ แค่นี้คือการ รักษาของใช้ส่วนตัวของเรา แต่แก้วน้ำนั้นคุณครูขอ ให้คำแนะนำหน่อยนะคะ แก้วน้ำนะบางทีนะอาจจะลื่น เวลาเราล้างเนี่ยมันอาจจะลื่นนะคะ และอาจจะหล่นแตกได้ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องจับให้มั่นๆ จับให้แน่นๆหน่อยนะคะ ต่อไปเป็นช่วงสุดท้ายนะคะ ก็คือช่วงฝากการบ้านค่ะ ฝากการบ้านนักเรียนสามารถดูทบทวนในหนังสือได้นะคะ ตั้งแต่หน้า1จนถึงหน้า11 ในวิชาการงานอาชีพคำถามอยู่ในหน้า11 นะคะ มี3ข้อนะคะ นักเรียนสามารถลอกลงในสมุดและตอบได้เลยในสมุดได้เลยนะคะ และเปิดเทอมเราค่อยมาตรวจกัน สำหรับวันนี้นะคะ วิชาการงานอาชีพคงต้องลาไปก่อนนะคะ หมดเวลาของครูธนพรแล้ว สัปดาห์หน้า EP ที่ 3 เราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ